วันนี้ ลูกพี่พาคุณยายอายุหกสิบห้าปีมาเลี้ยงข้าวครับผม ก็ครับ นี่พามาเป็นทีมเลยครับวันนี้ปิดปั๊มมา
ปลาอยู่นี่หมดแล้วอ่ะ
ปลานะครับอันนี้คุณยายยุพินอายุหกสิบห้าปีลูกพี่พามาเที่ยวมากินร้านอาหารนะครับวันนี้ ครับ ปลาเยอะมากเลยครับ อ่ะ อ่า คุณยายให้อาหารปลาครับผม คุณยายยุพินหกสิบห้าปีวันนี้ คุณยายยิ้ม หวานเลยครับ ทำงานเหนื่อยวันนี้ก็ ลูกพี่พามาปลดปล่อยนะครับพามากิน
ก็ปล่อยที่นี่เลย
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศครับผม คุณยายรู้สึกเป็นไงบ้างครับดีใจไหมครับผมมาครับผม
ปล่อยว่าปล่อยที่นี่เลย
นี่ นี่
สองหนุ่มกันไปไหนวะ
เฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ